โทพงษ์พัฒน์ ฉายาพันธุ์ก็ไปตรวจเยี่ยมกำลังพลค่ะแล้วก็ชมการสาธิตการฝึกซ้อมการปราบปรามจลาจลนะคะโดยกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางประมาณห้าร้อยนายก็ให้เจ้าหน้าที่ค่ะเกิดความชำนาญในการปฏิบัติงานจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์จริงขึ้นมานะคะการฝึกซ้อมก็จะเป็นแบบมาตรฐานสากลค่ะเริ่มจากการเจรจาต่อรองกับกลุ่มผู้ชุมนุมก่อนนะคะซึ่งก็จะมีโล่แล้วก็แนวกำบังถ้าเกิดว่ามีการขว้างปาสิ่งของขึ้นมาต่อจากนั้นก็จะใช้รถคลื่นเสียงใช้แรงดันน้ำไปจนถึงการใช้แก๊สน้ำตาแต่ว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยการใช้แก๊สน้ำตาค่ะก็คือจะใช้ลักษณะการโยนและขว้างไม่ให้มีการใช้ปืนในการยิงแก๊สน้ำตานะคะทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็บอกอีกนะคะว่าจากการที่ไปดูแล้วเนี่ยถือว่าผลการปฏิบัติงานพอใจไม่พบข้อผิดพลาดค่ะแต่ว่ายังขาดแคลนในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือในการระงับเหตุแล้วก็มีการเสริมเทคนิคแล้วนำรถจักรยานยนต์มาใช้นะคะเพื่อจะได้สามารถช่วยเหลือคนเจ็บออกมาจากที่เกิดเหตุได้อย่างทันท่วงทีไปฟังเสียงกันค่ะ
ค่ะ อืม
เข้ามาช่วยเขาไม่ได้ช่วยฝึกอย่างเดียวเขาช่วยออก ในช่วยเรื่องชุดเรื่องเครื่องแบบเรื่องอุปกรณ์เท่าที่จะทำได้แต่ว่าอุปกรณ์เราก็ก็เก่าไปนิดนึงนะฮะ มีเทคนิคที่ดีกว่านี้ก็คืออย่างโล่อย่างอะไรต่ออะไรเงี้ยสามารถที่จะสามารถที่จะจะ ใช้ประกบกันแล้วบิด อะไรต่ออะไรแล้วก็จะจะช่วยได้ช่วยได้อีกเท่าหนึ่ง